คลิปนี้คุณหมอจะมาตอบคำถามนะครับว่าทำยังไงให้เราไม่ดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซินหรือว่าเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงในการดื้อโบนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับไม่ฉีดโบทูลินัมท็อกซินบ่อยเกินไป ตอนนี้มีงานวิจัยนะครับว่าความถี่ในการฉีดโบทูลินัมท็อกซินที่มากจนเกินไปเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการดื้อโบได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แต่ละท่านยังเข้าใจผิดอยู่ก็คือการฉีดในแต่ละครั้งเนี่ยครับนับเป็นครั้งไม่นับเป็นจุด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราฉีด part ที่เป็นริ้วรอยไปหรือว่าฉีดแค่หางตาไปนะครับเราก็ต้องเว้นถึง 4 เดือนเหมือนกันถึงจะฉีดในตำแหน่งอื่นหรือตำแหน่งเดิมซ้ำได้การฉีดโบทูลินัมท็อกซินในแต่ละปีนะครับแนะนำไม่เกิน 3 ครั้งก็คือทุก 4 เดือนครั้งนั่นเองเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมครับ 2เลยนะครับก็คือการฉีดปริมาณ unit ที่มากเกินไปในแต่ละครั้งนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยแนะนำไม่ฉีดเกิน 300 unit ต่อครั้งนะครับข้อที่3นะครับตัวยาจะต้องเป็นตัวยาที่มีมาตรฐานผ่านอย.และสามารถตรวจสอบได้ ไม่ควรใช้โบเถื่อนโบหิ้วโบปลอมอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับ ข้อที่4นะครับการฉีดโบที่มีความบริสุทธิ์ก็จะลดโอกาสการดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซินในปัจจุบันนะครับเรามีนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยก็จะมีตัวยาบางตัวนะครับที่มีความบริสุทธิ์สูงปราศจากตัว complexing protein ก็มีงานวิจัยว่าการใช้ตัวโบทูลินัมท็อกซินที่ปราศจาก complexing protein เนี่ยก็สามารถลดการดื้อต่อ complexing protein ได้นั่นเองเพราะมันไม่มีตัว complexing protein นะครับและสำหรับข้อสุดท้ายไม่ควรสลับยี่ห้อไปมาเพราะว่าการผลิตตัวโบทูลินัมท็อกซินของแต่ละบริษัทเนี่ยมีนวัตกรรมการผลิตรวมถึงการใช้ตัวสายพันธุ์ของตัวแบคทีเรียแตกต่างกันออกไปนะครับทำให้การสลับไปสลับมาในการได้รับตัวแอนติเจนหรือว่าตัวยาเข้ามาในร่างกายเนี่ยสามารถไปกระตุ้นให้เกิดการดื้อโบที่เพิ่มขึ้นได้ในอนาคตไม่ฉีดถี่เกินไม่ฉีดมากเกินไม่ฉีดโบปลอมและไม่สลับยี่ห้อไปมาเพียงเท่านี้นะครับถ้าทุกท่านทำได้ก็จะลดโอกาสการดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซินได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจนะครับสำหรับการใช้ตัวโบทูลินัมท็อกซินนะครับสามารถ inbox เข้ามาปรึกษาคุณหมอในเรื่องโปรแกรมฉีดโบทูลินัมท็อกซินหรือโปรแกรมฉีดโบท็อกได้ใน inbox ของ Jupiter Clinic ได้เลยนะครับ Jupiter Clinic Center of Lifting and Skin Rejuvenation.